สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้ลุงโบได้เมนูประจำช่องมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาได้แซ่บๆนำกันนี่นะครับพี่น้อง เป็น 30 กลีบพี่น้อง 30 กลีบแล้วก็มีเนื้อครับ มีตับ มีคะน้าครับพี่น้อง พร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆครับ สูตรสดคือเอาครับพี่น้อง <laughs> ผักแกล้มเขาก็มีไอ้ผักกาดหินครับ มีถั่ว มีผักกระเดานะครับ แล้วก็สลัดในเล็กน้อยครับพี่น้อง ผักบ่มาหลายปานใดครับพี่น้องครับ ลูกโดดพร้อม ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบเนาะครับพี่น้องเนาะ พ่อค้าเพิ่นใจดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาดีสดๆให้ลุงโบนำ สดๆเหนียวๆเลยครับ เพิ่มความขมนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ คักหลายครับพี่น้อง เมนูประจำช่องเนาะครับเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อครับพี่น้อง มาๆครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันคือเก่า 30 กลีบนี่ลุงโบสิแบบว่าสีกเอาเลยครับ บ่ต้องหั่นนะครับ บ่ทันหั่น ลองกับคะน้าก่อนครับ โอ้ น้ำลายเหี่ยอีกแล้วครับพี่น้อง เนื้อสดๆเลยครับ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เนื้อสดๆ คุยกับแจ่วขมๆ เข้ากันคักครับ พันกับตับครับ 6 คูณ 6คือเก่าครับพี่น้อง <laughs> โอ้ คักหลายครับ ลูกโดดครับ เป็นเมนูกับแกล้มคือเก่าครับ ในแจ่วสิมี <coughs> ลุงโบ้หั่นไส้ใส่นำนะครับ ไส้เพี้ยครับพี่น้อง ขมๆเลย ขมๆ หวานๆ ครับ เข้ากันครับ ปวดครับ ใส่เพี้ยพี่น้อง บ่เบิดบ่ว่ากันเด้อครับ บ่เบิดครับพี่น้อง ยังคือเก่าครับ <coughs> เพราะว่าลุงโบเอามาหลายเติบเนาะครับพี่น้อง กินคนเดียวบ่เบิดครับ ครับพี่น้อง ลุงโบต้องขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ